สวัสดีครับ อันนี้ผมก็จะมาทดสอบอัตราสิ้นเปลือง ตอนนี้กำลังจะกลับพิษณุโลกนะครับ ตอนนี้เราก็จะจะเติมอัดให้มันเต็มไปอีกทีนะ เพราะถังนี้เราวิ่งมาแล้วสามสิบสามกิโลไง ไม่ต้องไปสนใจนะ อันนี้ก็จะเติมให้มันเต็ม ซ้ำอีกรอบหนึ่ง อันนี้เราก็อัดเต็มไปแล้วนะ นี่เราจะเซตค่าเป็นศูนย์นะ เมื่อกี้วิ่งสามสิบสามโลเติมไปหนึ่งร้อยกว่าบาท นะครับ อัดเต็มสุดแล้วอัดไม่ได้ละ ตอนนี้ก็ผ่านไปสามนาทีแล้วเติมออกจากปั๊มกว่าจะออกได้รถติดนะครับ แถววงสว่างนี่รถก็จะติดนะ เดี๋ยวผมจะไปขึ้นทางด่วนนะครับ แล้วก็ใช้ความเร็วที่หนึ่งร้อยสิบยาวๆ เพื่อจะกลับพิษณุโลกนะครับ แล้วพอถึงพิษณุโลก ที่ จุดหมายผมก็จะ เติมมันให้เต็มถังอีกรอบ ว่าจะมาคำนวณอัตราสิ้นเปลืองว่ามันจะตกกิโลเท่าไหร่ กิโลเท่าไหร่จะกิโลเมตรต่อลิตรอะไรอย่างนี้ครับ เดี๋ยวก็รู้นะครับ ครับ ก็จะวิ่งหนึ่งร้อยสิบยาวๆ ตอนนี้ขึ้นทางด่วนแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็รถติดสักพักใหญ่มากๆ ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บางปะอินแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมนั่งทำเพลงไปประมาณ สี่สิบกว่านาทีนะ เมื่อกี้ผมเปิดโน้ตบุ๊ก มาทำงานแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้อยู่บางปะอินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อยาวๆเลยนะครับผม เพราะว่าเมื่อกี้ผมทำเพลงไง เอาเพลงมาใส่แฟลชไดรฟ์เออผมจะฟังเพลงยาวๆไง ขับรถมันจะได้เพลินๆนะครับ ก็เพิ่งใส่เพลงไป เดี๋ยวเราก็จะขับยาวๆเลยนะ ขับที่ความเร็วหนึ่งร้อยสิบ ยาวๆ ครับตอนนี้ก็อยู่ถนนสายเอเชียแล้ว เออลืมบอกไปครับ ผมก็เพิ่งออกมาสักพักแหละ เวลานี้นะครับ ก็ขับมาแล้วห้าสิบเอ็ดกว่ากิโลนะ ที่เราเติมน้ำมันเมื่อกี้ออกมาจาก วงแถววงสว่างนะครับ อ่า อันนี้ก็วิ่งเข้าสายเอเชียแล้ว เดี๋ยวผมก็จะใช้ความเร็วหนึ่งร้อยสิบนะ แต่ผมจะวิ่งแช่ขวาเลย ความเร็วหนึ่งร้อยสิบ แต่ถ้ารถ แต่ถ้ารถมาเร็วเราก็จะหลบให้เขา นะครับ ช่วงนี้ผมก็อาจจะปิดเสียงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะ เพราะว่าผมฟังเพลงไว้นะครับ ตอนนี้ ก็เวลาประมาณสี่ทุ่มยี่สิบสามนะครับ ก็เข้าแล้วสิงห์บุรีครับ ผมก็ใช้ความเร็วประมาณนี้หนึ่งร้อยสิบ ที่จริงเนี่ยความเร็วหนึ่งร้อยสิบเนี่ยครับ รอบเครื่องจะอยู่ที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย นะ เพราะว่าอันนี้มันยกเครื่องมาใหม่ไง รอบเครื่องมัน จะไม่ตรงนะ หนึ่งร้อยสิบจะอยู่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย ประมาณนะครับ อันนี้มันปาไป สามพัน รอบเลย เพราะเรือนไมล์มันไม่ตรงนะจริงๆอะ หมายถึงรอบเครื่องไม่ตรง สี่ทุ่มสี่สิบห้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าเขตชัยนาทแล้วนะครับ เข้าสู่เขตชัยนาท ตอนนี้ก็ขับไปแล้วกิโลนะ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดกิโลแล้วนะครับ น้ำมันก็จะยุบเหลือประมาณนี้นะครับ ผมก็ขับด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ บ้างนะครับ ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ตามกฎหมายที่กำหนด เราก็อยากจะรู้ว่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันมันจะเท่าไหร่ เราขับด้วยความเร็วขนาดนี้ กับเครื่องพันจะเป็นเครื่องพันเจ็ด Dimension อาจจะพูดย้ำบ่อยหน่อยนะ จะได้ไม่น่าเบื่อดูคลิป <laughs> ครับ ตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับ ตอนนี้ก็กำลังถึงนครสวรรค์แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็วิ่งไปแล้ว เท่าไหร่นะ สองร้อยสามสิบกว่าโลครับ ก็เพิ่งถึงนครสวรรค์นะครับ ผมก็ใช้ด้วยความเร็วนะ ขับเป็นร้อยมาตลอด น้ำมันก็จะเหลือประมาณแค่นี้นะครับ สองร้อยสามสิบโลน้ำมัน ไปต่อยาวๆครับ ผมจะไม่ถ่ายบ่อยละ เพราะว่ามันอันตราย หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาที ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนแปดนาทีนะครับ ตอนนี้กำลังเข้าเขตจังหวัดพิจิตรเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังจะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งไปแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบกิโล น้ำมันก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ อ่า เราก็จะขับด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมื่อกี้ก็เหยียบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บ้าง แล้วแต่เมื่อกี้ก็เหยียบ หนึ่งร้อยหกสิบ ถนนมันโล่งไง <laughs> ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนห้าสิบเจ็ดจะตีหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงมอนเรศวรแล้วนะครับ ก็ถึงนี่แหละมอนเรศวรแล้ว ก็เข้าเขตพิษณุโลกแล้วนะครับ ก็วิ่งไปแล้วกิโลเนี่ย สามร้อยสี่สิบเก้ากิโลนะครับ น้ำมันก็จะเหลือประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราเข้าไปเติมน้ำมันในตัวเมืองแล้วกัน เพื่อจะได้คำนวณอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปในเมืองทีเดียวเลยดีกว่า เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไง แล้วก็ป้ายเข้าเขตพิษณุโลกแล้วครับ มันก็เข้าแล้วล่ะ ตรงนี้ ตอนนี้ผมก็ถึงพิษณุโลกแล้ว ผมจะแวะเติมน้ำมันเลยดีกว่า เพราะว่า ผมก็เริ่มขี้เกียจถ่ายแล้ว กะจะวิ่งให้ถึงบ้านอะไรไง สี่ร้อยกิโล อันนี้มัน สามร้อยห้าสิบกิโลแล้ว แต่เราจะแวะเติมเลยนะครับ จริงๆน้ำมันมันจะลดราคาแหละพวกเนี้ย แต่เรา จะลองคำนวณช่างแม่ง หกสิบตังค์ ไม่เท่าไหร่หรอก เดี๋ยวขากลับกรุงเทพอีกทีเราก็ต้องเติมใหม่อยู่แล้ว เพราะว่าไม่ซีเรียส เดี๋ยวเราจะเติมให้เต็มถังไปเลยนะครับ โอ้ ที่นี่ สามสิบหกบาทยี่สิบเอ็ดตังค์ เราก็จะเติมแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งนะ เมื่อกี้เราเติมเก้าหนึ่งนะครับ เราก็จะเติมน้ำมันให้เต็มถัง เดี๋ยวคำนวณอัตราสิ้นเปลืองกัน นี่อัดแล้วจ้ะ อัดให้ให้เต็มสุดเลย ขออนุญาตถ่ายนะ โอ้เต็มจริงด้วยเต็มละ
เจ็ดร้อยเก้าสิบ
เจ็ดร้อยเก้าสิบเลยครับ พยายามเดี๋ยวพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวโอนนะ โอเค ล้นออกมาละ ชัดเจน เติมเจ็ดร้อยเก้าสิบ เดี๋ยวโอนนะ โอเคนี่เราก็เลย เราก็วิ่งไป สามร้อยห้าสิบห้ากิโลพอดีเป๊ะเลยเต็มถังแล้วนะครับ อันนี้ ผมก็เติมน้ำมันไปเจ็ดร้อยเก้าสิบอัดเต็มสุดแล้วนะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวเรามาคำนวณอัตราสิ้นเปลืองกันครับผม เดี๋ยวผมจะเซตค่าเป็นศูนย์นะ เอาไว้ดูในทริปต่อไป ครับ อันนี้ผมก็จะมาสรุปอัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน ผมได้เติมน้ำมันไปเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ก็ได้ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดสอง ลิตร ใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง ราคาลิตรละ สามสิบหกบาทยี่สิบเอ็ด สตางค์ ก็ใช้ระยะทางไป สามร้อยห้าสิบห้า กิโล แล้วก็เติมน้ำมันหารกลับมาก็เฉลี่ย สิบหกจุดสองหก กิโลเมตรต่อลิตร ก็ตกกิโลละ สองบาทยี่สิบสอง สตางค์ต่อกิโล ต่อหนึ่งกิโลเมตรนะครับ ซึ่งผมก็ใช้ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ยาวๆ เพราะก็มีบางช่วงที่ผมไม่ได้ถ่าย ผมก็เหยียบ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยหกสิบ บางทีก็เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บ้างอะไรอย่างงี้ก็เหยียบแป๊บเดียวนะครับ ก็เป็นบางช่วงครับ อารมณ์ ปกติของวัยรุ่น ผมก็เป็นวัยรุ่น <laughs> ครับ ก็ ค่าเฉลี่ยก็จะมานี่นะครับ ก็ขอบคุณ ที่เข้ามาดูนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ